สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Sodachannel1 อีกแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบกันเล่นยี่กีนะคะ ชอบลุ้นนะคะ ก็ช่อง Sodachannel1 นี้ก็จะเป็นช่องที่รวบรวมทริคนะคะ ง่ายๆ สูตรง่ายๆนะคะ ไม่ต้องมีอะไรมาก ไม่ต้องบวกลบคูณหารเยอะนะคะ เอาแค่พื้นฐานก่อนนะคะ ก็วันนี้มาพบกัน รอบ2นะคะ เพราะว่าบังเอิญว่าแอนมีเวลาวันนี้มีเวลาเยอะหน่อยนะคะ ก็ทำได้2คลิปนะคะ วันนี้ ทริคที่2ของวันนี้นะคะ เราจะให้สังเกตเลข 1 นะคะ ถ้า 1 มาหลักร้อยนะคะ 1 มาหลักร้อยให้เราตาม พี่น้องนะคะ เลขพี่น้องนะคะ พี่น้องก็มี 10 ชุดนะคะ 0 1 1 2 2 3 3 4 ไล่ไปเรื่อยๆถึง 90 นะคะ มีทั้งหมด 10 ชุดนะ เรามาดูสถิติการเดินของ 1 มาหลักร้อยให้ล่าพี่น้องนะคะ ลองดูนะสถิติของห้อง lottovip นะคะ วันที่ 23 เมษายน 2020 นะคะ ไล่ไปพร้อมๆกับแอนนะคะ 1 มาหลักร้อยนะคะ ตามล่าพี่น้องนะ รอบที่ 1 ยังไม่มา 2 3 มารอบที่ 4 นะคะ 0 1 10 นะคะ 2 9 4 1 0 นะคะ อย่าลืมนะคะ สเต็ปการเล่นของเรานะ เลขแอดจะอยู่ประมาณ 4 รอบนะคะ ถ้าหลุดนี้ก็คือหลุดเลยนะคะ หลุดนี้ก็ไม่เอาแล้วนะคะ รอบที่ 24 นะคะ เห็นไหมคะ 1 มาหลักร้อยนะคะ ล่าพี่น้องนะคะ รอบ 1 ยังไม่มา มารอบที่ 2 นะคะ 10 นะคะ 94410 นะ รอบที่ 29 ค่ะ 156 นะคะ อันนี้มารอบแรกนะคะ ผล 55389 นะคะ รอบที่ 36 นะคะ 182 นะคะ อันนี้ก็มารอบแรกนะคะ 08723 นะคะ 1 มาหลักร้อยนะ 140 นะคะ ล่าพี่น้อง รอบที่ 1 2 3 รอบที่ 4 นะคะ 72990 นะคะ หลักการง่ายๆเลย อันนี้เราย้อนไปดูวันที่ 22 นะคะ จดสูตรกันไว้นะคะ จดแล้วก็เอาไว้จำนะคะ เอาไว้จำจะได้ง่ายๆเนาะ ถ้าเราจำได้ก็เราก็มองเห็นเลขเราก็แทงได้เลยเนาะ รอบที่ 9 นะคะ 174 นะคะ ตามเลขพี่น้องนะคะ ผลมารอบที่ 3 นะคะ 88876 นะคะ อย่างที่แอดบอกมันอาจจะมีหลุดบ้างในรอบวันนะคะ161 นะคะ ตามพี่น้องนะ ผลมารอบ 2 นะคะ 85109 ค่ะ รอบที่ 63 นะคะ 138 พี่น้องมารอบแรกนะคะ 80687 นะคะ แล้วก็รอบที่ 66 นะคะ 1 มาหลักร้อยนะคะ 128 นะคะ ตามพี่น้อง อันนี้ผลมาเข้ารอบแรกนะคะ 65631 นะคะ รอบที่ 80 122 นะคะ อันนี้เข้ารอบแรกเหมือนกันนะคะ 83459 ค่ะ ดูวันที่ 21 lottovip นะคะ 149 ตามพี่น้องนะคะ มารอบที่ 3 นะคะ 73436 ค่ะ รอบที่ 23 169 นะคะ เลขพี่น้องมารอบที่ 2 80434 ค่ะ รอบที่ 38 นะคะ 171 นะคะ ตามพี่น้องนะ ผลมารอบแรกนะคะ 37490 ค่ะ รอบที่ 44 นะคะ 180 ตามพี่น้องมารอบแรกนะคะ 48751 ค่ะ รอบที่ 51 164 นะคะ พี่น้องนะ พี่น้องมารอบที่ 1 2 รอบที่ 3 นะคะ 07567 ค่ะ รอบที่ 70 นะคะ 187 นะคะ ตามพี่น้องนะ 1 2 3 มารอบที่ 4 นะคะ 21665 ค่ะ รอบที่ 76 นะคะ 187 นะคะ ตามพี่น้องนะ อันนี้หลุดไหม อันนี้น่าจะหลุดนะคะ หลุดยาวมาเกิน 4 รอบนะคะ โอเค รอบที่ 84 นะคะ 198 นะคะ ผลมารอบแรกนะคะ 45417 ค่ะ ค่ะ มายกตัวอย่างห้องรวยนะคะ เว็บรวยนะ สูตรเราใช้ได้ไหม ลองมาเทสกันดูนะคะ รอบที่ 2 105 นะคะ ตามพี่น้องนะ ผลมารอบที่ 3 นะคะ 96780 ค่ะ รอบที่ 12 นะคะ 112 นะคะ ผลมา รอบที่ 2 นะคะ 687 นะคะ เลขพี่น้องนะ รอบที่ 13ขอโทษนะคะ รอบที่ 18 นะคะ 183 นะคะ ผลมารอบที่ 2 นะคะ 565 นะคะ 42 นะคะ เลขพี่น้องนะ1มาหลักร้อยนะคะ ล่าพี่น้องนะ รอบที่ 39 ค่ะ 163ผลมารอบแรกนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นไงคะ หัวใจพองโตนะคะ 01 กับ 67 นะคะ เลขพี่น้องนะคะ เด้งนะคะ บนล่างนะ รอบที่ 43 121 นะคะ ล่าพี่น้องมารอบแรกนะคะ 01745 ค่ะ ย้อนกลับไปดูอีกหนึ่งวันนะคะ วันที่ 22 นะคะ ห้องรวยนะ รอบที่ 43 นะคะ 129 นะคะ ผลมารอบแรกนะคะ 421 นะ เลขพี่น้องค่ะ ย้อนดูวันที่ 21 อีกสักวันนะคะ ยกตัวอย่างให้ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการตัดสินใจในการ เล่นยี่กี่นะคะ รอบที่ 9 นะ 110 นะคะ แทงพี่น้องนะคะ 854 นะคะ มารอบแรกจ้ะ รอบที่ 15 นะคะ 109 นะคะ ตามพี่น้องผลมาเป็นยังไงคะ ผลมารอบ 2 ค่ะ 312 23 นะคะ อันนี้เคฟูนะคะ หัวใจพองโตนะเด้งนะคะ พี่น้องบนล่างนะ รอบที่ 24 นะคะ 193 ตามเลขพี่น้องนะคะ ผลออก 01 นะคะ รอบแรกนะคะ รอบที่ 34 นะคะ 163 1 มาหลักร้อยล่าพี่น้องนะคะ ผลออก 410 นะคะ รอบแรกนะ ผ่านค่ะ รอบที่ 40 108 นะคะ พี่น้องมีไหม รอบนี้หลุดยาว 1 2 3 4 5 มารอบที่ 6 นะคะ อันนี้หลุดนะ รอบที่ 67 นะคะ 151 นะคะ อันนี้ผลออกรอบแรกนะคะ 1 2 3 6 5 นะคะ อันนี้หัวใจพองโตอีกเช่นกันนะคะ เคฟูนะคะ เด้งบนล่างนะคะ พี่น้องนะคะ มาดูของผลของวันที่ 22 นะคะ ห้องธรรมดานะคะ 22 เมษายน 2020 นะคะ รอบที่ 9 นะคะ 124 นะคะ ตามพี่น้องนะ 12 มารอบที่ 3 นะคะ 76801 นะคะ รอบที่ 14 นะคะ 147 นะคะ ล่าพี่น้องนะ ผลมารอบแรกนะคะ 743 นะคะ รอบที่ 18 นะคะ 148 ล่าพี่น้องนะคะ มารอบแรกนะ 39601 นะคะ รอบที่ 23 นะคะ 132 นะคะ ล่าพี่น้องนะคะ มารอบแรกนะคะ ตอง 410 นะคะ ไปดูห้อง VIP นะคะ วันที่ 22 นะคะ ห้อง VIP รอบที่ 7 นะคะ 122 นะคะ ล่าพี่น้องนะคะ มารอบแรก 71487 นะคะ ก็ถือว่าสถิติการเดินโอเคนะ 169 นะคะ ล่าพี่น้องนะคะ มารอบแรก 412 ค่ะ รอบที่ 36 186 นะคะ ล่าพี่น้อง ผลออก 47245 ค่ะ ผ่านไหมโอเคไหมคะ รอบที่ 44 นะคะ 166 ล่าพี่น้องมารอบแรกนะคะ 57289 ค่ะ รอบที่ 49 นะคะ 127 ล่าพี่น้อง อันนี้เป็นไงคะ หัวใจพองโตนะคะ เคฟูนะคะ เด้งบนล่างนะ พี่น้องบนล่างนะคะ 53298 ค่ะ รอบที่ 57 นะคะ 193 ล่าพี่น้องมารอบแรกนะคะ ผลออก 23034 ค่ะ เรามาดูผลของห้องเจษฎาเบศนะคะ ห้องธรรมดาก่อนนะคะ วันที่ 23 เมษายน 2020 นะคะ ทิศของเราคือ 1 มาหลักร้อยล่าพี่น้องนะคะ ลองดูนะคะ ใช้กับเจดได้ไหมนะคะ เผื่อเพื่อนๆบางคนเล่นเว็บเจดอยู่เนาะ รอบที่ 37 นะคะ 176 นะคะ ล่าพี่น้องนะ รอบแรก ไม่เข้านะคะ รอบแรกหลุดเลยวันนี้ รอบที่ 42 180 นะคะ ล่าพี่น้อง มีไหมมีไหม มารอบแรกนะคะ 99176 นะคะ รอบ 53 นะคะ 149 นะคะ ล่าพี่น้องนะ รอบนี้หลุดนะคะ แล้วก็เป็นถึงรอบปัจจุบันที่แอดอัดคลิปนะคะ ไปดูห้อง VIP นะคะ เราเทียบให้ดูยาวๆเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นสถิติการเดินนะคะ 106 นะคะล่าพี่น้องผลมา 59078 นะคะ อันนี้เป็นไงคะ อันนี้ เคฟูหัวใจพองโตนะคะ ได้เด้งนะคะ ฝนจะตกแล้วนะคะ ตอนนี้ฟ้าร้องนะคะ 173 นะคะล่าพี่น้องนะคะ ผลมารอบที่ 3 นะคะ 37627 ค่ะ รอบที่ 40 นะคะ 195 ล่าพี่น้องนะคะ พี่น้อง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 อันนี้ไม่มานะคะ อันนี้หลุดนะ รอบที่ 49 199 นะคะ มารอบที่ 3 นะคะ 86560 นะคะ รอบที่ 54 นะคะ 154 ล่าพี่น้องมารอบแรกนะคะ 36504 ค่ะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้ทริค 1 มาหลักร้อยล่าพี่น้องนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทดลองใช้กันดูนะคะ แอดหวังว่านะคะคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาวยี่กีไม่มากก็น้อยนะคะ จดไว้นะคะ แอดพยายามรวบรวมทริคง่ายๆที่แอดใช้ในการเล่นเองนะคะ แล้วก็ได้ความรู้มาจากตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แอดก็จะมารวบรวมไว้ให้นะคะ พอแอดก็จดไว้เยอะนะคะจำไว้บ้างจดไว้บ้างจำไม่หมดก็จดไว้นะคะ แล้วก็ถึงเวลาเราจะเล่นเราก็มาเปิดดูได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้ถอนนะคะ ได้หยุดหลุดทบนะคะ เราจะได้ถอนเนาะ แอดฝากห้อง Sodachannel1 ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดได้นำทริคดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ